อธิบายอธิบายไปก็อย่าเพิ่งงงนะครับหากเรายืนไกลเราจะยื่นมือไม่ถึงร่องน้ำเนี่ยขอบถนนอยู่ตรงตรงปลายแท็กผมพอดีเลยมันจะไม่ถึงนะครับ ก็ต้องเอ่อขยับเอาทางไกลมาก่อนนะเน้นเอาไกลมาก่อนหากใกล้อยู่แล้วนะงานแมคโครเนี่ย เนาะบางจะบางจังหวะแล้วกันนะใช้คำว่า บางโอกาสบางจังหวะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีสิบล้อวิ่งมานะเราระหว่างรอสิบล้อเราก็ใช้เวลาที่รอให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการปาด ผมจะปาด slope ฝั่งนู้นก่อนแล้วพอนั่นผมก็จะใช้บุ้งกีนะครับ ลูด ในร่องน้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อ่ามันเริ่มไกลซะหน่อยละเริ่มไกลหน่อยนะขยับตัวเข้าหาหนะครับ เริ่มไกลแล้วมือยื่นยื่นไกลพอมือยื่นไกลแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีแรงในการปาดนะครับ ถ้าเจอดินแข็งทำแบบนี้ก็มันจะกินแรงรถนะครับ พยายาม ใช้เฉพาะ สถานการณ์ดินอ่อนเท่านั้นนะมันถึงจะ ใช้งานได้ดีนะได้ผลดีด้วยนะ การเปิดอย่างนี้ปาดอย่างนี้มันส่งผลให้เราสามารถ มองเห็นขอบ ประปาได้นะขอบประปาก็คือปาดไปเนี่ยเราเจอประปา มันเราก็จะระวังได้ง่ายกว่านะครับเราจะเห็นได้ง่ายกว่าการใช้ฟันสากลงสากลงเกาลงนะ บางคนเขาก็แทงลงแทงลงแบบนั้นไม่โอเคครับผมมองว่าไม่โอเคเพราะว่าเราไม่รู้หรอกเพราะ เขาวางท่อประปาไว้ข้าง slope นั่นหรือเปล่าหรือใต้ slope หรือในร่องน้ำนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ เราเอ่อใช้การทำงานที่ ระวังให้มากที่สุดแล้วกันนะพลาดมาเราก็จะได้ไม่โทษตัวเองนะครับว่าอืมทำไมไม่ระวังเลยอะไรเงี้ยใครก็ไม่สามารถโทษเราได้นะครับเราก็จะไม่สามารถแม้กระทั่งเราเองก็จะไม่สามารถโทษตัวเองได้เนาะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับปาดไปเรื่อยๆครับผมจะปาดมาจนถึง ทางเข้าเนี่ย ทางเข้าตรงนี้นะครับนี่ ก็มันจะตรงกับเสาไฟพอดี พอมาถึงเสาไฟผมก็จะย้อนกลับไปนะทุกคน ถ้าไม่ย้อนกลับไปก็ทำจากนี่ ย้อนกลับไปก็ได้นะครับเนี่ยจะชนเสาไฟแล้ว อีกสักสองเมตรสามเมตรเนี่ยเสาไฟอยู่ด้านขวามือผมครับทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าเราก็จะทำมาถึงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ย้อนกลับครับ จะไปตั้งลำจากนู่นมาก็ได้นะครับหรือทำย้อนกลับไปก็ได้เนี่ยนะผมจะลองทำให้ ย้อนกลับให้ทุกคนดูนะครับทำไมผมต้องใช้หลังบุ้งกีในการ ปัดขึ้นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าบุ้งกีที่เป็นสันเป็นคมดีๆเนี่ยมันจะทำงานง่ายด้วยนะ ผมจะทำแบบนี้ครับ หน้าฝนนะทำง่ายนะครับดินไม่แข็งหญ้าก็หลุดง่ายนะ ก็เพราะว่ามันมีประปาอยู่นะครับประปาอยู่ผมบอกไปแล้วเนาะในต้นคลิปเนาะบอกอีกครั้งแล้วกันมันมีประปาอยู่ครับ เราต้องเตรียมตัว <laughs> ให้พร้อมนะในการขุดเนี่ย การทำอย่างนี้มันช่วยป้องกันได้สูง